เอ้ย สิบเอ็ด ได้ไงวะ อ๋อ อังเดโอนาน่านะ เอามาผิดนะฮะ เพราะว่า ไอ้เราก็แฟนลิเวอร์พูลซะด้วยไง อ่ะ ถ้างั้นขอตัดนายเป็น choice แรกแล้วกันนะฮะ โอเค บ๊ายบาย
โอเคครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเกม Fc Mobile อยู่แล้วนะครับ หรือเป็นมือใหม่ในการเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำนะครับร้าน Elastic Shop เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ไปเติมที่ร้าน Elastic Shop ได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แถมยังเติมรวดเร็วด้วยนะครับผมไม่ refund นะครับสำหรับใครที่อยากไปเติมนะครับผมติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop นะครับหรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับผมก็ประมาณ
และนี่คือ top สิบ ที่ดีที่สุดในเกม Fc Mobile สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับ จี เค หรือผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับผม เอ้ย สิบเอ็ด ได้ไงวะ อ๋อ อังเดโอนาน่านะ เอามาผิดนะฮะ เพราะว่าเออแฟนลิเวอร์พูลซะด้วยไง อ่ะ ถ้างั้นขอตัดนายเป็น choice แรกแล้วกันนะฮะ โอเค บ๊ายบาย โอเคนะครับ นี่ก็คือ top สิบ นะครับผู้รักษาประตูล่าสุดของผมนะครับที่ได้จัดอันดับมาแล้วนะครับ ที่ได้ลองเล่นหรือหลายๆคอมเมนต์หลายๆคนคิดว่าน่าจะเหนียวที่สุดในเกม Fc Mobile ล่าสุดในตอนนี้นะครับผม จะมีตัวอะไรกันไปบ้างนะฮะ วันนี้นะครับจัดให้แบบจุกๆเลย แต่ว่าราคาอาจจะแรงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ใช้ดีอ่ะ เออ top สิบ ในวันนี้นะครับผม ที่คนสามารถจับต้องได้แล้วก็สามารถเล่นได้ด้วยนะฮะ โอเค เริ่มมาตัวแรกนะครับผม เลฟยาชินนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวในเกมนะครับที่ใส่หมวกแบบนี้ แล้วก็ดูดีและเท่ด้วยนะฮะสำหรับเลฟยาชินนะครับผม ตัวนี้จุดเด่นอะเรื่องการพุ่งตัวอยู่แล้วนะครับ มีความสูงที่ใช้ได้ แล้วก็การพุ่งตัวหนังที่ดี การรับบอลที่ดีนะครับ อาจจะแบบการเตะไม่ได้แม่นมากนะครับ แต่เลือกลูกกลางอากาศลูกพุ่งลูกเซฟต่างๆ แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยก็ดูดีนะครับสำหรับเลฟยาชินนะครับผม การตอบสนองก็ถือว่าโอเคนะครับ เก้าสิบสาม ก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับ Overall แค่ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมสำหรับเลฟยาชินนะครับผม นี่ก็คืออันดับที่สิบที่ผมจะมาแนะนำนะครับผม ตัวต่อไปอันดับที่เก้านะครับ นั่นก็คือบรูโน่จากโมร็อกโกนั่นเองนะครับผม ก็เล่นอยู่ในลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับผม ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่สูงมากๆ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้สำหรับ ยาชินบูนูนะครับผมผมจะมาความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยนั่นก็คือนะครับการพุ่งเนี่ยมันก็ถือว่าเซฟได้ดีนะครับลูกกลางอากาศเซฟได้ดีแต่ว่ามันอาจจะมีลูกเออไปบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องการตอบสนองการพุ่งเนี่ยผมคิดว่าบรูนูเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็การเตะบอลค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับสำหรับบรูนูนะฮะตัวนี้เท้าซ้ายนะครับเอียงเตะได้ แบบปกติเลยนะครับผม นี่ก็คืออันดับที่เก้านะฮะ มาดูอันดับที่แปดบ้างนะครับจากอลิสันเบเกอร์จากหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมชอบนะเพราะว่ามันมีทั้งแบบรูปร่างดีนะครับแล้วก็การพุ่งตัวการเซฟลูกลูกกลางอากาศแล้วก็ลูกออกมาตัดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับอลิสันเบเกอร์นะครับผมขอแนะนำเป็น overall เก้าสิบเอ็ด ในร่างอาจจะแบบเก่าหน่อยแต่ว่า ดีแน่นอนนะครับผม มาดูฮะตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือโอบรักนะครับโอบรักเก้าสิบสองนะครับตัวนี้นะครับปฏิกิริยาดีมากๆนะครับผมการตอบสนองดีนะครับเรื่องการเซฟการอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยว เรื่องของการรับบอลนะครับเรื่องของสภาพร่างกายก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับโอบรัก ตัวต่อไปนี่ไม่ ถ้าไม่เอา เข้ามาเนี่ยคนก็จะถามว่าทำไมกูตัวไม่ติดนะครับนั่นก็คือทิโบกูตัวนั่นเองนะครับตัวนี้สูงเกือบสองเมตรเลยนะครับเอามาไม่ไม่เอามาไม่ได้อะเพราะว่า ลูกกลางอากาศดีปฏิกิริยาดีนะครับการตอบสนองการพุ่งรับการทุกอย่างมันครบเครื่องอะแบบสภาพร่างกายก็ดีนะครับสำหรับทิโบกูตัวนะครับเป็นเท้าซ้ายที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเป็นตัวที่สูงใหญ่แล้วก็สามารถเซฟได้ ค่อนข้างจะโอเคนะครับผมสำหรับทิโบกูตัวในร่างเก้าสิบสองนะครับตัวนี้ มาดูตัวต่อไปนะครับว่าที่แชมป์โลกนะฮะ ปีที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือมาร์ติเนสนั่นเองนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะแบบดูแบบอาจหายหายหายไปหน่อยนะครับว่าไม่ได้ค่อยได้แบบ สนองโอเคนะครับการพุ่งรับโอเคการ ก็ครบเครื่องก็ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับมาร์ติเนสนะครับผม มาดูตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือดอนลาโนมานั่นเองนะครับจาก ปารีสนะครับผมตัวนี้ขวาห้าซ้ายสามนะครับน่าน่าเล่นมากนะครับการพุ่งตัวเก้าสิบหกนะครับเยอะมากๆนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวหนึ่งอะที่ปฏิกิริยาดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของ มันครบเครื่องนะสำหรับการเป็นผู้รักษาประตูนะครับสำหรับดอนลาโนมานะครับผมขอแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เก่งนะครับ มาดูท็อปสามกันบ้างนั่นก็คือชาไมเคิลปีเตอร์ชาไมเคิลนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ครบเครื่องอยู่แล้วเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่าความเก่งความเก๋าความ อะไรต่างๆเนี่ยมัน โหดอยู่แล้วนะครับสำหรับชไมเคิลนะครับขอละเป็นร่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม มาดูตัวต่อไปนะครับอีเดอร์สันนะครับผม จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวนี้ก็ตัวล่าสุดเลยนะครับผมไม่เอามาไม่ได้นะครับเพราะว่าการเตะของเขา ความแม่นยำของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสองเลยนะครับผม แล้วยังมีการตอบสนองที่เก้าสิบเจ็ดการพุ่งตัวเก้าสิบเจ็ดการควบคุมตำแหน่งเก้าสิบเจ็ดด้วยนะฮะ ใครจะไปโหดขนาดนี้สำหรับอีเดอร์สันนะครับผมใครที่ชอบไปจัดกันได้นะครับสำหรับ แฟนแมนซิตี้นะครับผม มาดู top หนึ่งกันบ้างนะครับนั่นก็คือเอ็ดวินวานเดอร์ซาร์นะครับตัวที่มีค่าพลังเยอะที่สุดในเกม Fc Mobile ในตอนนี้สำหรับผู้รักษาประตูนะครับผมก็ดู จาก สกอร์แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ย โคตรจะโหดเลยนะครับค่าพลังของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมัน ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับมันเยอะซะเหลือเกินนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็คือ top หนึ่งที่ดีที่สุดในเกม Fc Mobile สำหรับ ส่วนตัวของผมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเอาไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ